อ่ะถามถึงความรู้สึกของเราหน่อยหลังมงไปหนึ่งวันอ่ะเป็นไงบ้างเอาไผ่หลิวก่อนลูก
ค่ะก็เอาจริงๆรู้สึกตื่นเต้นที่แบบว่าเหมือนได้ก้าวเข้าสู่ชีวิตใหม่ในการเป็นครอบครัวมิสแกรนด์ก็ฝากทุกคนรอติดตามผลงานด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็อยากจะบอกเลยว่าอยากขอบคุณแม่แม่สื่อทุกคนด้วย แล้วก็ขอบคุณพี่ณวัฒน์ขอบคุณแฟนคลับทุกคนขอบคุณพีดีขอบคุณทุกคนที่แบบว่าอยู่หลังบ้านที่ทำให้เราได้มีวันนี้ได้มายืนอยู่ในตำแหน่งนี้
อืม อืม
อาจจะแบบไม่ได้เข้า top five หรือไม่ได้มงใหญ่ แต่ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากๆแล้วค่ะ
อืม
ที่แบบว่าก้าวมาถึงตรงนี้มันเป็นครั้งแรกในชีวิตด้วย
อืม
เราก็เลยแบบภูมิใจอยู่
อืม อืมไผ่หลิวรู้สึกไงบ้างเพราะว่าพอหลังจากเราได้รับมงไปหลายคนก็บอกว่าเราอ่ะเป็นคนเฟี้ยงมงเองเออ
ใช่ <laughs> ขอโทษ
รู้สึกยังไงบ้าง
เอาจริงๆก็รู้สึกอย่างนั้น
<laughs>
<laughs> รู้สึกว่าไปถึงมงได้อยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าอาจจะแบบตอบคำถามด้วยความที่ตื่นเต้นอย่างที่บอสบอกว่าเวลาหนูอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่าผู้คนเยอะๆหนูจะมีความสลวนมีความตื่นเต้นด้วยความที่เราอ่ะเอาจริงหนูเป็นคนขี้เขินขี้อายเป็นคนไม่กล้าจับไมค์เป็นคนไม่กล้ามายืนบนเวที
เออ อืม อ่า อืม อืม
แล้วพอเป็นครั้งแรกในชีวิตที่แบบว่ามาเดินบนเส้นทางนางงามที่คนแบบโอ้โหนับร้อยนับพันมายืนอยู่ตรงหน้า
อ่า
มันเลยทำให้เราแบบตื่นเต้นมากๆกับการที่แบบมายืนตอบคำถามแล้วต้องเรียบเรียงสติเรียกเรียบเรียงคำแล้วคำถามอะเป็นคำถามเดิมอะแม่แม่เข้าใจหนูไหมเออแล้วก็เลยจริงค่ะเคว้งโม
อ่า เออ เออแล้วไป
<laughs> รู้สึกผิด
แล้วไปแอบนอยไหม
แอบนอยนิดนึงที่รู้สึกว่าจริงๆทำได้ดีกว่านี้
อ่า
แล้วถ้าเกิดตอบคำถามได้ดีกว่านี้ก็คงเข้าไปลึกได้กว่านี้เหมือนกัน เพราะว่าเราก็ว่าแบบอย่างอื่นเราก็สามารถแบบเข้าไปถึงตรงนั้นได้อะแม่ก็ต้องขอบขอขอบคุณทุกคนแล้วก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ
อืม อืม
ที่เอามงใหญ่มาไม่ได
เอ้อแล้วเรารู้สึกไงบ้างหลายคนเขามองว่าเราอ่ะเหมาะที่จะต้องโดนส่งออกไปอีกหนึ่งเวทีซึ่งเป็นน่าจะเป็นเวทีเดียวกับทางมาริมาไป
อ่า
แล้วอย่างนี้สมมติถ้าเกิดเราได้ส่งออกจริงไผ่หลิวยังจะต้องไปฝึกในเรื่องของการตอบคำถามไหมอ่ะ
ใช่ยังคงต้องฝึกในเรื่องของการตอบคำถามแล้วก็คงจะเป็นในเรื่องของภาษา อาจจะหนักๆเลยทั้งภาษาแล้วก็เรื่องการตอบคำถามซึ่งการตอบคำถามอาจจะไม่ได้เป็นปัญหามากแต่สิ่งที่เป็นปัญหาคือความตื่นเต้น
อ่า อืม
หนูเป็นคนที่แบบเวลาคนเยอะมากๆหนูจะแบบใจเต้นแบบทำอะไรไม่ถูกใช
เออ่ก็ถือว่าเดี๋ยวเราก็ต้องไปปรับกันเนาะ
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวจะพยายามพัฒนาหลังจากนี้ไม่ใช่ว่าแบบประกวดจบแล้วกลายเป็นหยุดพัฒนาแต่ว่ายังคงจะพัฒพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ
อืม อ่ะให้กำลังใจหน่อยเร็ว
ใช่
ก็สู้ๆ
สู้ๆ
อ่ะสู้ๆก็สุดท้ายก็เหมือนพอมาอยู่ในครอบครัวเดียวกันกำลังใจมีให้กันตลอดอยู่แล้วค่ะอุ้ยไม่พูดอะไร <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรสู้ๆครับ
คือมาเขิน เออคือมาเขินแล้วเออแค่บอกเออให้กำลังใจพี่เขา
เออเขินอะไรเขินอะไร
เอาเองเอากำลังใจก็ถ้าสมมติหลังจากนี้มีงานอะไรหรือมีจะต้องไปไหนจริงๆก็ขอให้เต็มที่กับทุกๆงานแล้วก็มันก็สู้ๆอะแม่
ยัง <laughs> อ่ะแล้วแล้วแล้วส่วนตัวเราเป็นไงบ้างพอหลังรับมงแล้ว
ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะดีใจมากๆคือเอาจริงๆหนูหนูรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วถ้ามันไม่ได้มงจริงอะแค่ได้ยืนอยู่ตรงจุดนี้มันก็ดีมากๆแค่ได้ทำงานกับองค์กรแกรนด์แล้วหนูเชื่อมั่นว่าไม่ไม่ใช่แค่คนมงคือทุกๆคนที่ได้อยู่ในครอบครัวแกรนด์ทุกคนบอสสามารถที่จะส่งต่อแล้วก็ส่งเสริมให้มีคุณภาพมากกว่านี้ได้ค่ะใช่
อืม อืมแล้วนี่ได้มีการคุยกับแม่แอนนายังว่าตอนนี้หนูมงแล้วจะขอกันอะไรยังไงเมื่อไหร่
ให้อนุญาตให้มี
เดี๋ยวนะ
เออ
แฟนหรือ
เออ
อนุญาตให้
ยัง
ทำไม
มีแฟนหรือยังหรือไง
ทำไมตอนถามพี่ไผ่หลิวถามเรื่องงานหน่อยแล้วมาหนูปุ๊บเอาเปลี่ยนเรื่องไปเลยทีนี้
เออ
ถามเรื่องงานเรื่องเรื่องงาน
เออเอาเอาเรื่องนี้ก่อนเอายังไงคุณได้มีการคุยกับแม่นายยัง
อ่ะ ยังค่ะยังก็ยังไม่ได้มีการคุยเพิ่มเติมแต่แม่
อย่าลืมไปทวงสัญญา
เออต้องไปทวงสัญญานะ
ใช่ไม่แต่แม่บอกต้องวงใหญ่ไงถึงจะให้แต่งอะไรเงี้ยยังไม่วงใหญ่ก็อาจจะต้องทำงานหาเงินเองอะไรอย่างงี้
เออ เออแนทก่อนหน้านี้เราได้เคยมีการสัมภาษณ์กันเนาะแนทก็บอกว่าอยากให้ทุกอย่างแบบเออมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วเราเองก็แบบ
ค่ะ ใช่
ได้แบบเหมือนว่าอยากได้มีโอกาสศึกษาพี่ไผ่หลิวมากขึ้นแล้วตอนนี้เป็นไงมั่งได้ศึกษาเพิ่มเติมแล้วเป็นยังไงเอ่ย
<laughs> ยังยัง
ยังอะไร
<laughs>
มันเป็นยังไงเสียอาการ
ยังก็
ก็คือหมายถึงว่าเออเราได้คุยกันมากขึ้น
ตลอด
ก็ก็มีได้คุยกันมากขึ้นค่ะแบบว่าก็
ไหม
เหมือนพอมันมีงานเข้ามา <laughs> พอมีเรื่องงานหรืออะไรเงี้ยก็ได้คุยกันมากขึ้นแล้วก็หลังจากนี้คาดว่าน่าจะได้อยู่ด้วยกันบ่อยมากขึ้นนะคะด้วยความที่เราต้องทำงานด้วยกันอะไรอย่างงี้ก็หลังจากนี้ก็จะเป็นยังไงก็รอดูต่อไปค่ะ
แอบตื่นเต้นไหมเพราะพี่ณวัฒน์บอกว่าเดี๋ยวจะต้องให้นอนห้องเดียวกันด้วย ดีใจใช่ไหมพยักหน้านี่คือดีใจใช่ไหม
เออแอบตื่นเต้น ก็แอบตื่นเต้นค่ะแล้วก็ดีใจแต่จริงๆอย่างของวันนี้เนาะที่เปลี่ยนห้องใหม่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันก็แอบมีมีมีแบบเอ๊ะคู่อื่นเขาได้อยู่ด้วยกันหมดเลยอะไรอย่างงี้
อืม ทำไมไม่ได้อ๋อทำไมเราไม่ได้อยู่
แอบเสียดาย หรือยังไง
ก็มีมีบ้างค่ะมีบ้างแต่ว่าหลังจากนี้น่าจะได้อยู่ด้วยกันค่ะ
อ่า
เออก็เรียกว่า
ใช่
เข้าทางเราเนาะได้เดี๋ยวเราจะดีก็ไม่กังวลอะไรแล้วเนาะเออดูดู
<laughs>
ว้
เออ
อ๋อแต่มีมีไลฟ์กับแม่น้ำพรุ่งนี้
า
อ่า
ค่ะใช่แล้ว
เจอแน่
เจอแน่
เจอเลย
หนูว่าเจอ
ฝากไลน์เจอ
เจอ
เลย
เลย
ไผ่ไม่ใช่ไม่
เลยโดนแน่พรุ่งนี้
สแน็กเจอแน่ไผ่หลิวไม่เท่าไหร่หรอกสแน็กเจอแน่
เออ
แม่แซวไม่หยุด
โดน
ช็อตไม่แน่นอน
พวกนี้ถ้าสมมติหนูไม่ได้ขายหนูก็จะนั่งยิ้มเฉยๆแล้วนะคะแล้วก็
เออ
ฝากพี่ไผ่หลิวขายของช่วยแม่ด้วยนะ
เอออ่ะแล้วไผ่เหลียวไงเดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปอยู่บ้านเราแอบมีความกังวลหรือเราจะต้องมีการเตรียมพร้อมอะไรยังไงบ้างไหมเอ่ย
ไม่มีเลยค่ะในเรื่องของความกังวลคิดว่าน่าจะเป็นแบบสนุกสนานมากกว่า
อืม
มันเป็นเรื่องที่แบบว่าหนูอ่ะชอบดูรายการเกาหลีที่เขาแบบพากันแบบไปอยู่ในบ้านเป็นแบบถ่ายเรียลลิตี้ทั้งวันชอบเป็นคนที่ชอบอะไรแบบนั้นอยู่แล้วเราก็แบบว่าใฝ่ฝันที่วันหนึ่งอยากมีแบบนั้นบ้างก็ได้มี
เออ เออ เออ
<laughs> ก็ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น
เออแล้วเราล่ะเป็นไงได้มีการเตรียมชุดนอนคู่ไปเลยไหม
โอ้ยอะไรทำไมพอมันกลับมาถามหนูแล้วมันเป็นคำก็ ตอบแบบพี่เขาได้ไหมแบบ
ได้ได้
เอาเอาคำถามเหมือนพี่เขาได้ไหม
อ่ะก็เดี๋ยวได้มีการเตรียมเตรียมชุดนอนคู่ไว้ยัง
อ่ะ ยังค่ะแต่ว่าถ้าใครอยากให้ใส่ก็เตรียมมาได้ค่ะ
เออรู้ยังว่าห้องที่เราจะต้องไปอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาไม่มีหมอนข้างนะ
อ๋อ
เออ
มันมีแต่เตียงเดี่ยวไม่มี
อืม
เขามีเตียงเดี่ยว
เตียง
ไม่หนูนอนพื้นก็ได้
เออเขามีเตียงเดี่ยวด้วยนะ เออ
ตายแล้ว มายืนตรงนี้ เออไปไม่ถูกแล้วค่ะแม่
ไปไม่ได้ อ่ะไผ่หลิวหลังจากนี้เราเรายังไงบ้าง
แป๊บนึงค่ะ
เออ
เออ เออหลังจากนี้เรามีแผนยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะต้องแบบไปทำอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ อ๋อ ก็หลังจากนี้ก็คือ ก็คงจะเป็นในเรื่องของการแบบว่าพัฒนาตัวเองค่ะแม่ ก็คงจะพัฒนาตัวเองต่อไปเพื่อให้มีอะไรหลาย
อืม
ๆ อย่างเข้ามาเพิ่มมากขึ้น แล้วก็เตรียมรับแบบรับงาน
อืม
เตรียมอะไรหลายอย่าง ก็ตื่นเต้น
เอ
ตื่นเต้นกับตรงนี้มาก
อ
ๆ แล้วก็ถ้าเกิดได้เข้าบ้านได้นอนกับน้องจริง น่าจะนอนไม่หลับกันแน่เลย
เออ
<laughs> ไม่ใช่อะไรคนหนึ่งกลคนหนึ่งละเมอ
อ๋อ
เออใช่
รู้ได้ยังไงอ่ะรู้ได้ยังไง
ใครใครกลใครกล
หนู
หนูกลแล้วแล้วนี่ละเมอ กลัวไหมแบบว่าแบบสแน็คละเมอแล้วแบบเผลอมากอดเราอย่างเงี้ย
ผีผ้าห่มอ่ะ
เออแบบ
ระวังผีผ้าห่มนะโรงแรมอ่ะ
เผลอแบบมากอดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาก่อนหนูก่อนแล้วไม่ต้องรอหนูก่อนแล้ว
อ่า
หนูยืนเฉยๆก็โดนกอด
ฉันรู้นะเธอแอบคิดเดี๋ยวฉันจะต้องแบบละเมอละเมอเอออ่ะให้น้องๆฝากผลงานคู่หน่อย
ผีผ้าห่มผีผ้าห่ม
ก็
ค่ะก็หลังจากนี้นะคะ ก็ฝากติดตามผลงานของเราด้วย ไม่ว่าจะเป็นผลงานคู่หรือผลงานเดี่ยวนะคะ หลังจากนี้ก็อยากจะฝากแม่ๆฝากพี่ๆทุกคนนะคะ รักแล้วก็เอ็นดูฝาก support พวกเราต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะ
อืมอ่ะไปเร็วค่ะ
อืม ก็อย่างอย่างที่น้องบอกเลยก็คือฝากทุกคนรอ support แล้วก็อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ เพราะว่าต้องอยู่ด้วยกันอีกหนึ่งปีเลยให้ทุกคนแบบอยู่
อืม
support กันไปเรื่อยๆอย่าหายไปไหนนะ
เออมีอะไรอยากฝากบอกไหมอยากฝากอะไรไหมอยากพูดอะไรไหมตอนนี้
เนี่ยเดี๋ยวได้นอนห้อง
ฝาก
จะนอน
เดียวกันแล
อีกแล้ว
ห้องเดียวกันแล้วเนี่ยมีอะไรจะฝากบอกไหมเป็นพิเศษ
้ว ไม่ เมื่อกี้เขาก็เมื่อกี้เขาก็พากันขึ้นไปเปลี่ยนรองเท้า
ล่าสุดกำกำกำไมไมจะหักแล้วนะ
ก็ฝากนะคะฝากเอ็นดูน้องด้วย
ว้า
มองตาไม่ได้เลยยัง้ไงอ่ะ
เอ็นดูอยู่แล วเอ็นดูอยู่แล้ว
ฟังได้ฟังได
เอ้อ
เอาเอาจริงๆหลังไมค์อันเนี้ยไม่ได้ record ตื่นเต้นไหมได้นอนพี่ไผ่หลิวแล้ว
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น
เออพร้อมนะพร้อมที่จะอยู่ร่วมกันเนาะ
พร้อม โอ๊ยตายแล้ว
โอเค
โอเค
โอเคไหมกันแล้วขอบคุณค่ะอ่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
insert หน่อย insert หน่อย